ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพรักทุกท่าน พบกับผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์ เหมือนเช่นเคยนะครับ เรามาคุยกันเรื่องราว ทางด้าน การทำการเกษตร ผมก็ได้รับคำถาม ได้รับคำแนะนำจากแฟนๆรายการกันทุกวัน นะฮะ เราเคยคุยกันมาหลายเรื่อง อย่างเมื่อช่วงที่ผ่านมานั้น เราก็ เคยได้คุยกันเรื่องว่าส้มโอนั้นเรามีข่าวดีก็คือ เราสามารถที่จะส่งออกส้มโอไปยังต่างประเทศ ไปที่ สหรัฐอเมริกา นะครับหลังจากที่เราก็เพียรพยายาม ที่จะส่งออกกันไปเป็นเวลานาน แล้วที่เขากลัวก็คือโรคแมลงศัตรู ของส้มโอ นะฮะซึ่งผมก็ได้คุยรายละเอียด ไปให้ท่านได้ทราบแล้ว ก็ปรากฏว่ามีแฟนรายการท่าน แนะนำว่า อยากให้ช่วยคุยถึง วิธีการปลูก วิธีการดูแลรักษา อาจจะปลูกในพื้นที่ดินแบบไหนอะไรยังไงเนี่ยนะฮะ แล้วก็ รวมถึงการที่จะปลูกส้มโอแบบ GAP เพราะในปัจจุบันมาตรฐานการส่งออกการค้าขายในระดับนานาชาติ ก็ต้องทำเกษตร GAP คือ Good Agricultural Practice นะฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญมาก พี่น้องครับ เวลาท่านปลูกส้มโอ ก็ต้องถามว่าที่ที่เราปลูกเนี่ย มันเป็นที่แบบไหน เป็นที่ดอน หรือว่าเป็นที่ลุ่ม แต่ไม่ว่าจะเป็นที่ดอน หรือจะเป็นที่ลุ่มก็ตาม น้ำจะต้องไม่ท่วมขัง ถ้าเป็นที่ดอน เราก็ต้องจัดร่องระบายน้ำ นะจะเล็กจะใหญ่ก็แล้วแต่ปริมาณน้ำที่มานะฮะอันนั้นก็เป็นที่ดอนแล้วก็ต้องมีการวางระบบน้ำให้อย่างเหมาะสม แต่ถ้าเป็นที่ลุ่ม เราก็ต้องยกล่องสวนขึ้นมา โดยปลูกส้มโอกลางร่อง นะระยะห่างระหว่างร่อง ต้นต่อต้นก็ต้องอยู่ที่ระยะ6 คูณ 6ระยะระหว่างต้น6เมตรระยะระหว่างแถว6เมตรนั่นก็แปลว่าร่องอาจจะ4เมตร นะฮะชานร่อง รวมไปจนทั้งถึงร่องน้ำ นะระยะรวมกันแล้วก็ประมาณ6เมตร นะครับเอาเป็นว่า ต้องยกร่องแล้ว ต้องยกร่องสูงขึ้นมาให้เหมาะสมไม่ใช่ยกร่องเตี้ยๆรากมันก็จะแช่น้ำอยู่อย่างนั้นไม่ได้ นะครับ และเวลาจะปลูกส้มโอความสูงจากระดับน้ำทะเลนั้นต้องไม่เกิน400เมตร แล้วก็ไม่ควรจะเป็นที่ลาดเอียง นะฮะเกินไปอย่างน้อยๆสุดอย่าเกิน 3% นะครับการคมนาคมขนส่งไม่ต้องเป็นห่วงแล้วในยุคปัจจุบันนี้ นะเราสามารถที่จะ ขนถ่ายผลผลิตได้เพราะว่าการคมนาคมสะดวกมาก ลักษณะดิน ที่เราจะปลูกส้มโอนั้น ก็ ควรจะเป็นดินร่วนครับ นะฮะถ้าเป็น ดินเหนียวก็ต้องทำให้เป็นดินร่วนเหนียว หรือจะเป็นดินร่วนปนทราย ความอุดมสมบูรณ์นั้นแน่นอนที่สุดต้องอุดมสมบูรณ์สูงหมายถึงว่า ปริมาณธาตุอาหารพืชที่จะหล่อเลี้ยงส้มโอให้เจริญเติบโตนั้น เป็นสิ่งที่สำคัญมากในพืชตระกูลส้ม นะระบบระบายน้ำต้องดี อย่าให้น้ำท่วมขังเพราะว่าส้มโอ เป็นพืชที่มี โรคภัยไข้เจ็บคือโรครากเน่าโคนเน่า นะ ระดับหน้าดิน ต้องลึก ไม่น้อยกว่า50เซนติเมตร นะครับ ท่านเข้าใจใช่ไหมระดับหน้าดินลึกไม่น้อยกว่า50เซน นะครับนั่นก็แปลว่าถ้าคุณยกล่อง คุณก็ต้องยกล่องสูงขึ้นมานะ50เป็นอย่างต่ำ นะครับ แต่ถ้าเป็นที่ดอนก็ไม่เป็นปัญหา ค่า pH ของดิน ก็ควรจะอยู่ที่ 5.5 ถึง 6.5 นะครับ โดยประมาณนี้นะถ้า 7 ก็เป็นกลางพอดีอันนี้อาจจะกรดอ่อนๆนิดๆได้ แล้วก็ สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมโดยเฉพาะอย่างยิ่งสภาพภูมิอากาศ ถ้าจะถามว่าส้มโอชอบอุณหภูมิ ที่เท่าไหร่ อุณหภูมิที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตเนี่ยนะฮะจะชอบอยู่ที่ประมาณ 25 ถึง 30 องศาเซลเซียส ปริมาณน้ำฝนไม่ควรจะน้อยกว่า 1,200 มิลลิเมตรต่อปีนะฮะ แล้วก็ถ้ามีการกระจายของฝนสม่ำเสมอจะดีแต่เรื่องนี้ ก็ไม่เป็นอุปสรรคเพราะว่าในยุคปัจจุบันถ้าเราจะปลูกเราก็จะต้องเตรียมแหล่งน้ำให้พอเพียงต่อความต้องการของส้มโออยู่แล้ว และ ส้มโอ ต้องการแสงแดดจัดคำว่าแสงแดดจัดหมายถึงว่า ต้องการแสงแดดทุกวัน เวลาปลูกทั้งวันนะฮะเวลาปลูกส้มโอท่านก็จะต้องยกร่อง ขวางตะวัน สร้างแถวปลูกขวางตะวัน อย่าไปจัดแถวปลูกตามตะวันเพราะว่า ร่มเงามันจะบังกันตลอดนะครับถ้าขวางตะวันเช้าส้มโอซีกหนึ่งก็ได้แสงบ่ายอีกซีกหนึ่งก็จะได้แสงอันนี้ก็แสงก็จะพอเพียงเพราะว่าถ้าแสงไม่พอการติดดอกออกผลก็จะไม่เกิดผลดี นะครับแหล่งน้ำในยุคปัจจุบันถ้าเราทำส้มโอ GAP นะฮะก็ ต้องได้แหล่งน้ำที่สะอาด นะฮะปราศจากการปนเปื้อน ของสารอินทรีย์และสารอนินทรีย์ที่มีพิษปนเปื้อนน้ำที่ผ่านมาจากโรงงานอุตสาหกรรมน้ำที่ผ่านมาจากโรงพยาบาลอันนี้เป็นน้ำต้องห้าม นะครับและก็ค่าความเป็นกรดของน้ำนั้นก็จะอยู่ที่ 5.5 ถึง 7 นะฮะถ้าได้น้ำที่เป็นกลางก็แจ๋วเลย นะครับ นั้นพอสภาพแวดล้อมเราตระเตรียมได้ดีแล้ว สิ่งต่อมาก็คือเรื่องของการคัดเลือกพันธุ์ครับ นะฮะ เรื่องพันธุ์นี่ก็ แน่นอนที่สุด ต้นพันธุ์ที่นิยมกันมากในยุคปัจจุบัน ก็จะมีอย่างขาวทองดีขาวน้ำผึ้ง ขาวหอมขาวใหญ่ขาวแตงกวาขาวพวงขาวแป้น นะ หรือจะเป็น ส้มโอถ้าทางใต้ก็ทับทิมสยาม นะท่าคอย นะฮะหรือจะเป็น หอมหัดใหญ่ นะครับ นี่ก็มีหลากหลายพันธุ์ ผมก็จะลองแจงให้ท่านทราบสักนิดหนึ่งว่า อย่างถ้าเป็นส้มโอพันธุ์ทองดี นะครับนี่ก็ เราก็จะมีได้ยินได้ฟังเพลงลูกทุ่งใช่ไหม จะเลี้ยงส้มโอทองดีเนี่ยนะครับ นะก็แหล่งปลูกก็นครปฐมสมุทรสาครราชบุรี นะครับหลังจากปลูกไปแล้วประมาณ4ปี ก็จะเริ่มให้ผลผลิต นะแต่เดี๋ยวนี้ คนที่เขาทำเก่งๆปัจจัยแวดล้อมดีๆก็2 ปีกว่าๆ3 ปีเขาก็ สร้างต้นให้สมบูรณ์ได้แล้วแต่โดยทั่วไปก็ชัวร์ๆก็4 ปี นะครับ แล้วโดยทั่วไปเนี่ยส้มโอก็จะออกดอกเดือนขาวทองดีนี่ก็จะออกดอกประมาณเดือนมกราคม แล้วก็จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ในเดือนสิงหาคม ถ้าก็นับไปมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา นะฮะก็ประมาณ 6-7 เดือน นะครับสิงหากันยาก็จะเป็นช่วงเวลาที่เก็บเกี่ยว ถ้าทำทวาย นะครับ ก็คือ จะให้ออกดอก ประมาณเดือนมิถุนายน นะครับออกดอกมิถุนานะแล้วก็ไปเก็บผลผลิต มีนาถึงเมษา นะครับ อันนี้ก็ เราก็นับไปแล้วกัน มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกา ธันวามกรากุมภามีนานะครับนั่นก็ เป็นส้มโอพันธุ์ที่ ผลก็จะกลมแป้นหัวมีจีบนิดหน่อย นะฮะ แล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 14-16 เซนติเมตร ผนังกลีบจะสีชมพูเรื่อๆเนื้อกุ้งนี่จะฉ่ำน้ำสีชมพูอ่อน มีความหวานสูงหวานสนิท เป็นที่นิยมมาก ในตลาดต่างประเทศและในประเทศเราเอง นะ ส่วนพันธุ์ขาวน้ำผึ้ง แหล่งปลูก ก็นครปฐมสามพราน อันนี้ก็จะให้ผลผลิตเมื่อ4 ปีหลังปลูก จะออกดอก ประมาณเดือนธันวาคมถึง มกราคม แล้วก็เก็บผลผลิตได้สิงหากันยาของทุกปี อันนี้ผลจะค่อนข้างกลมนะ แล้วก็ขนาดปานกลางเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ17 เซนติเมตร ผนังกลีบจะมีสีขาว เนื้อกุ้งเป็นสีน้ำผึ้ง นะครับ ซึ่งถ้าเป็นทองดีผนังกลีบจะเป็นสีชมพูเรื่อๆแต่ว่าถ้าเป็นขาวน้ำผึ้ง ก็จะเป็นสีขาว รสหวานอมเปรี้ยวเล็กน้อย ให้ผลดก ราคาก็ใกล้เคียงกับทองดี นะฮะ พันธุ์ ขาวหอม อันนี้ก็ปลูกแถวสามพรานนครปฐมเหมือนกัน นะระยะการออกดอกให้ผลผลิต เหมือนกันกับที่กล่าวมาแล้ว นะครับ แต่ว่าผนังกลีบของขาวหอมนั้นจะสีขาวเนื้อกุ้งจะสีขาวอมเหลืองครับ รสจะอมเปรี้ยวนิดหน่อย นะครับนี่สำหรับพันธุ์ขาวหอมนะ ส่วนพันธุ์ขาวใหญ่ ขาวใหญ่นี่ก็จะโด่งดังอยู่แถวนู่น สมุทรสงคราม ผมก็ชอบนะขาวใหญ่เนี่ย คราวหนึ่งไปบรรยายที่ โรงพยาบาล ถ้าจำไม่ผิดจะชื่อโรงพยาบาลพระพุทธเลิศราชนะฮะที่สมุทรสงคราม ได้ส้มโอขาวใหญ่มา2ลูกก็ให้เป็นของที่ระลึกสำหรับวิทยากร อร่อยฮะ นะเพราะหลังจากปลูกไปแล้ว4ปีก็จะออกดอก เดือนธันวาคมถึงมกราคม แล้วก็เก็บผลผลิตได้ประมาณสิงหากันยา ผล กลมสูง นะพันธุ์นี้ ขนาดผลเนี่ยไปทางสูง นะฮะเส้นผ่าศูนย์กลางของผลก็ประมาณ 14-18 เซนติเมตร ผนังกลีบจะสีขาวเนื้อกุ้งนั้นจะสีขาวอมเหลือง รสหวานอมเปรี้ยวเล็กน้อย นะฮะแต่ว่าอร่อย นะครับไม่แฉะ นะครับ อีกพันหนึ่ง ก็คือพันธุ์ขาวแตงกวา นะฮะก็แถวชัยนาท แล้วก็พันธุ์นี้ก็ไปได้ชื่อที่ชัยนาท ความจริงก็เอาแหล่งพันธุ์ไปจากทาง นครปฐมนี่แหละ แล้วก็ไปปลูกที่ชัยนาทแล้วก็ไปได้ชื่อใหม่ว่าขาวแตงกวาก็นิยมปลูกกันแถวชัยนาทนครสวรรค์อุทัยธานี4 ปีหลังปลูกก็ให้ผล จะเริ่มออกดอกประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะฮะแล้วก็เก็บผลผลิตได้ในเดือนกันยายนของ ทุกปี นะถ้าเป็นพวกทวายก็จะออกประมาณสิงหาคม แล้วก็เก็บผลผลิต ประมาณเดือนมีนาคม นะผลก็จะกลมแป้น ขนาดปานกลางนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง 14 ถึง 16 เซนติเมตร ผนังกลีบจะสีขาวเนื้อกุ้งสีขาวอมเหลือง รสหวานอมเปรี้ยวเล็กน้อย ราคาดีก็เป็น ส้มโอประจำถิ่นของทางชัยนาทเขา แต่ถ้าอย่างขาวพวง ขาวพวงก็ ปลูกกันแถว นครปฐมสมุทรสาครราชบุรีปราจีนบุรี 4 ปีหลังปลูกก็ให้ผล ออกดอกเก็บเกี่ยวผลผลิตในช่วงเดียวกันกับขาวทองดี นะแต่ว่าผลจะกลมสูงเล็กน้อย หัวจุก สูงมีจีบ นะฮะเส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ18 เซนติเมตร ผนังกลีบ แล้วก็เนื้อกุ้งก็จะสีขาวอมเหลือง รสหวานอมเปรี้ยวเล็กน้อย อันนี้ส่วนมากเขาจะปลูก เอาไว้ใช้ในเทศกาลไหว้พระจันทร์ แล้วก็ส่งขายไปต่างประเทศ นะฮะขาวแป้น เขาแป้นนี่ก็ แหล่งปลูกก็เหมือนกับเขาพวงเหมือนกัน นครปฐมสมุทรสาครราชบุรีปราจีนบุรีแต่ว่าไอ้พันธุ์พวกนี้ตอนหลังๆก็ชักจะ หายไปเหมือนกันนะ มีการออกดอกเก็บเกี่ยวผลผลิต นะแบบเดียวกันกับเขาพวง นะแต่ว่าหัวไม่มีจุก นะแต่ถ้าเป็นเขาแป้นนี่นะหัวไม่มีจุกนะ ทีนี้ รสหวานอมเปรี้ยว นะครับ ผนังกลีบเนื้อกุ้งสีขาว ให้ผลผลิตสูงแต่ว่า ราคาไม่ค่อยดี เขาแป้นนี่นะฮะ พี่น้องที่เคารพครับ ท่านจะปลูกพันธุ์อะไรก็เลือกเอานะ แต่ว่า พันธุ์ที่ปลูกกันมากทางพิจิตร พิษณุโลก อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์ท่าข่อย มักจะปลูกทางภาคเหนือตอนล่าง ให้ผลผลิตเมื่อ4 ปีหลังปลูก ออกดอกประมาณมกรากุมภาเก็บเกี่ยวผลผลิตได้สิงหากันยาของทุกปี ถ้าที่เขาทำทวาย ก็จะทำให้ออกดอกเดือนมิถุนายน แล้วก็ให้ผลผลิตเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม ผลกลมสูงหัวมีจีบเล็กน้อย คำว่ามีจีบหมายถึงว่าไอ้ตรงหัวนี่มันจะเป็นร่องนะฮะ เห็นชัดเจน นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางผลก็ประมาณ 15-18 เซนติเมตรผนังกลีบจะสีชมพู เนื้อกุ้งสีชมพูอ่อนฉ่ำน้ำรสหวานอมเปรี้ยว มีเมล็ดน้อยหรือเมล็ดลีบ บางผลไม่มีเมล็ดเลย นะฮะ คือเวลาเราพูดถึงพันธุ์เนี่ย มันจำเป็นจะต้องว่าไปตามรายละเอียดที่มีการบันทึกไว้เช่นนั้น นะครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ นี่ก็เป็นพันธุ์ส้มโอในแหล่งปลูกต่างๆทางใต้ก็มีนะ ฮะ ก็ที่หาดใหญ่ นะครับปลูกมีเป็นพันธุ์ของหาดใหญ่ที่จังหวัดสงขลา ให้ผลผลิต4 ปีหลังปลูก ออกดอกประมาณเดือนมิถุนาถึงกรกฎา นะฮะแล้วก็จะเก็บผลผลิต ในเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม ผลกลมสูงเล็กน้อย ขนาดปานกลางเส้นผ่าศูนย์กลางผลประมาณ15 ถึง15 เซนติเมตร ผนังกลีบจะสีขาวอมชมพูอ่อนเนื้อสีทับทิม หรือชมพูเข้มถึงแดง รสหวานอมเปรี้ยวเนื้อกุ้งฉ่ำน้ำแต่แห้งราคาดี เดี๋ยวนี้แถวนครศรีธรรมราช ก็จะปลูกทับทิมสยาม อันนี้ก็สีสันของเนื้อก็สีทับทิม นะก็เป็นที่นิยม ฉะนั้นพี่น้องครับ เวลาที่จะปลูก เราจะเริ่มเตรียมดินปลูกเนี่ย ผมก็อยากจะให้เรานั้น พิจารณาโดยที่ เก็บตัวอย่างดิน ไปวิเคราะห์หน่อย ประเมินความอุดมสมบูรณ์ของดิน ดูค่าความเป็นกรดเป็นด่าง แล้วถ้ามันเป็นกรดจัด เราก็อาจจะต้องเอาปูนขาวปูนมาปูนโดโลไมต์มาปรับสภาพดิน ให้มันได้ pH ตามที่ต้องการ นะฮะก็คือว่าถ้าได้ pH ประมาณ 5.5 ถึง 6.5 อันนี้ก็จะดี แล้วเวลาเตรียมแปลงปลูกไถดิน นะฮะลึกอย่างน้อย 30 เซนติเมตรตากดินไว้สักเดือนหนึ่งเลย เพื่อจะทำลาย ศัตรูพืช ที่มันสะสมอยู่ในดินแล้วเราก็ย่อยก็พรวนสัก2 ครั้ง มีปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักก็เอามาใส่ นะครับหรือบางคนจะหว่านพืชปุ๋ยสดเพื่อไถกลบเป็นปุ๋ยพืชสด ก็จะดี และย้ำนะครับ น้ำต้องไม่ท่วมขัง แม้จะปลูกที่ดอนอย่าเตรียมดินแบนแต่ให้ยกล่องขึ้นมานิดนึงนะคือคำว่ายกล่องมานิดนึงหมายถึงว่าให้มีร่องระบายน้ำ นะฮะ สมมติว่าท่านอาจจะปลูกแบนๆนะแต่ต้องมีร่องระบายน้ำ ตามความยาวของพื้นที่ ร่องก็ควรจะกว้างสัก25 เซนติเมตรลึกสัก20 เซน นะฮะ แล้วก็ เราก็อาจจะ จัดระบบระบายน้ำ นะครับแล้วก็มีการกักน้ำเป็นจุดๆอันนี้ก็อยู่ที่เทคนิคของแต่ละส่วน แต่ถ้าปลูกในพื้นที่ลุ่มที่ลุ่มน้ำขัง อันนี้ก็ต้องปลูก บนสันร่อง นะฮะร่องก็ควรจะกว้างประมาณ6 เมตร ระหว่างร่องก็กว้าง ระหว่างร่องน้ำนะฮะ1 เมตรลึก1 เมตร แล้วก็ควรจะ ยกร่องตามแนวเหนือใต้ เพื่อว่าเวลาเราปลูก นะต้นส้มโอ ก็จะได้ขวางตะวันรับแสงแดดสม่ำเสมอทั่วถึงกัน นะแล้วต้องระวังถ้าเป็นสวนที่ลุ่มสิ่งสำคัญมากคือ ท่านจะต้อง จัด คัน กั้นน้ำรอบสวน ในยุคปัจจุบันนั้นอย่าไปเสียดายที่ คันกั้นน้ำรอบสวนอย่างน้อยก็ควรที่จะ มีรถขนาดเล็กเข้าไป วิ่งบนคันล่องสวนได้ นะแล้วก็ปลูกไม้ บังลมรวมไปจนกระทั่งเกาะ ชายล่องสวนไว้ด้วยจัดระบบ ระบายน้ำให้ดี นะจัดระบบระบายน้ำให้ดีนะครับ อันนี้สำคัญ อันระยะปลูก ถ้าเป็นปลูกที่ดอน ก็แล้วแต่ดินเลวดินดีถ้าดินเลวปลูกที่6 คูณ 6นะฮะแล้วก็ระยะ บางทีอาจจะไปถึง8 คูณ 8นะครับแต่โดยมาตรฐานส้มโอก็6 คูณ 6นะฮะอันนี้ก็เป็นระยะปลูกที่เหมาะสม นะครับแล้วก็ก่อนที่ส้มโอจะให้ผลผลิต เราก็ควรจะมีการดูแลเรื่องวัชพืชอย่างดีนะครับดูแลวัชพืชอย่างดีแล้วก็เอา พืชตระกูลถั่ว มาปลูก เพื่อเป็นการ ควบคุมวัชพืชด้วยแล้วก็ไถกลบก็กลายเป็นอินทรีย์วัตถุที่มีประโยชน์ นะฮะก็ได้นะครับทีนี้ระยะปลูกเนี่ย บางคนก็ใช้ระยะ8 คูณ 6ก็มี ก็คือระยะระหว่างแถว8เมตรระยะระหว่างต้น6เมตรอันนี้ก็ท่านก็ต้องตั้งร่องว่าจะเอา6 คูณ 6หรือ8 คูณ 8ขนาดของร่องก็จะมีความแตกต่างกันไปแล้วมาตรฐาน การปลูกไม้ผล ก็คือ พอเราเตรียมดินร่วนซุยดีทั้งแปลงแล้ว ไอ้ตรงหลุมปลูกนะพิถีพิถันเป็นพิเศษ ก็ใช้ระยะ50 คูณ 50ใช้หลุมปลูก50กว้างยาว50ลึก50เอาปุ๋ยอินทรีย์มาผสมคลุกเคล้าคือปุ๋ยคอก นะ 4-6 กิโล ต่อร่องแล้วมีพวกร็อกฟอสเฟต500 กรัมต่อหลุมอันนี้จะช่วยกระตุ้นการเกิดรากดีนะครับแล้วก็คลุกเคล้า ทีนี้เทคนิค การปลูกเนี่ย การวางต้นพันธุ์ส้มโอในหลุมปลูกนั้น ต้องวางให้รอยต่อ ระหว่างต้นตอกับรากเนี่ยนะสูงกว่าระดับพื้นดินปากหลุมเล็กน้อย นะครับท่านเห็นไหมกิ่งทาบกิ่งอะไรเนี่ยนะ แล้วก็พอปลูกเสร็จ เราก็ใช้มีดคมๆเนี่ยกรีดจากก้นถุง ขึ้นมาถึงปากถุงทั้งสองด้านแล้วดึงถุงพลาสติกออกระวังอย่าให้ดินแตกรากมันจะ กระเทือนแล้วก็กลบดินที่เหลือลงไปในหลุมซึ่ง จะทำให้เราจะทำให้ไอ้ต้นที่ปลูกเนี่ยนูนหลังเต่า แต่ไอ้ตรงโคนต้นเนี่ย นะเราใช้นิ้วชี้นิ้วโป้งเนี่ยกดดินบริเวณรอบต้นตอให้แน่น เพื่ออะไรเพื่อว่าเวลารดน้ำ ต้นมันจะได้ไม่เซไม่เอียงเพราะว่าเวลาเราปลูกไม้ผลสิ่งสำคัญก็คือว่าเราต้องสร้างลำต้นให้ เป็นต้นตรง นะเป็นต้นตรงมันจะได้แตกกิ่งก้านสาขาออกมาอย่างเหมาะสม เพราะด้วยเหตุนี้เพื่อไม่ให้มันเอียง หลังรดน้ำเสร็จสรรพเรียบร้อยจัดต้นให้ตรงเอาไม้หลักมาปัก แล้วก็ผูกเชือกยึดต้นเอาไว้ นะแต่ว่าอย่าผูกแน่นเอาแค่ไม่ให้โยกคลอน แล้วก็โคนต้นต้องเอาฟางมาคลุม หรือหญ้าแห้งหรือจะเป็นวัสดุอะไรก็แล้วแต่คลุมโคนต้นเพื่ออะไรไม่ให้วัชพืชมันขึ้นแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มในยุคปัจจุบัน ลงทุนหน่อยบางคนเขาไม่อยากเปลืองยาฆ่าหญ้า นะ ไม่อยากจะเสียเวลากับหญ้าเขาก็ไปซื้อไอ้ วัสดุคลุมดินอย่างพวกผ้าใบ นะที่ คลุมดินได้เอามาคลุมดินไว้ ก็จะช่วยให้น้ำเนี่ยมันซึมลงดินได้ดี นะครับอ้าวเดี๋ยวเห็นทีจะต้อง ไปฟังต่อกันในทิดบ้วนชวนคุยยามเย็นกันอีกรอบหนึ่งนะเพื่อความสมบูรณ์ของเนื้อหานะครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมายเติบโตมา40 ปีตามมานะมีน้องสีก็ใช้ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใครใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้าเพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก NPK และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่งแตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร 16 8 8 พลัง 2 สูตร 16 12 8 พลัง 2 สูตร 16 20 0 และสูตร 15 15 15 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหูวัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน